วงแตก
อะระหังสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ต้องขึ้นบนเก้าอี้ จัดหน่อย
เอาสีนี้ใช่ไหม
สีส้มสีส้ม
สีส้มเหรอ ไม่เอาสีนี้ไปเลยสีนี้ก็สวยเนี่ย
ไปเอาสีส้มมาโน่นเอาไว้
เอาสีกระป๋องมา
นั่นแหละ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับพี่น้อง ณตอนนี้เวลานี้ผมมาอยู่ที่วัดกำแพง ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับ มาทำตามสัญญาครับที่เคยลั่นวาจากับพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ ว่าผมจะมาขอโชคลาภขอเลขเด็ดไอ้ไข่ วัดกำแพงองค์ใหญ่องค์นี้ ที่อยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับ ตอนนี้ ก็มาทำตามสัญญาแล้วครับพี่น้องมาทำตามคำพูดแล้วครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปทำพิธี ขอโชคลาภไอ้ไข่ด้วยกันเลยครับพี่น้อง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ถ่ายทำการที่เห็น ขอการที่เห็นส่วนการที่เห็นตามสไตล์ช่องมหา Chanel ครับพี่น้อง ไม่มีจกตาครับพี่น้อง เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ตามผมมาครับ วันนี้ก็มีของ ติดไม้ติดมือมาฝากไอ้ไข่ด้วยครับ ขนาด
เงามันเงา
ยังไม่ถูกหวย ก็ซื้อของติดไม้ติดมือมาฝากเขาหน่อยครับพี่น้อง ไม่ใช่แต่ จะมาเอา
เงาอะไร
โชคลาภ ของเขาอย่างเดียวครับพี่น้อง ก็ต้องมีของติดไม้ติดมือมาหน่อยครับ เดี๋ยวไว้โชคดีอาจจะมีของมาฝากมากกว่านี้ครับพี่น้อง ต้องคอยติดตามครับ วันนี้ก็เตรียมธูปเทียนอุปกรณ์มาพร้อมเสร็จสรรพครับพี่น้อง บังเอิญทางวัดก็มีธูปเลขเสี่ยงทายให้พร้อมครับ ผมก็เลยไม่ต้องใช้ครับพี่น้อง เดี๋ยวใช้ธูปเลขเสี่ยงทายกับทางวัดครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุมารไข่ที่จะมาที่โลภะลาภะวันตุเม กุมารไข่ที่จะมาที่โล ลาภะลาภะภะวันตุเม กุมารไข่ที่จะมาที่โล ลาภะลาภะ ภะวันตุเม ข้าพเจ้า ทำการสักการะบูชา ไอ้ไข่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับ เวลาเดินมาก็มา อยู่เป็นประจำครับเมื่อไหร่กันก่อนก็จะมา หรือถ้ามาก็มาไปกันมา วันนี้จะมาขอโชคลาภกับท่าน ที่จะมาสิ่งตรงนี้ สิ่งสิ่งต่างๆก็เป็นที่ไม่ควร วันนี้ก็เกิดประมาณสิ่งแล้ว มีหกวัน จะมาขอโชคลาภไอ้ไข่ขอความบุญบารมีไข่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ เมตตานิยมด้วยนะ เอาสามตัวเลยสองตัวสองลาภทั้งหมดและขออนุญาตหาโอกาส มหา Chanel เป็นผู้ร่วมเข้ามาเป็นตา มาขอให้เขามีเป็นตา ให้เขาบอกให้นะ ลา รับรอง
เอาไปส่งมา เอาไปส่งใช่ไหม เอาเอา
ครับพี่น้องก็ทำพิธีขอโชคลาภไอ้ไข่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดิมทีไอ้ไข่องค์นี้จะอยู่ด้านในครับพี่น้อง ตรงตู้กระจกครับ ด้านในครับพี่น้อง เป็นกุฏิพระอาจารย์ครับ มาเที่ยวนี้เขาอัญเชิญออกมาไว้ด้านนอกครับ คงจะไม่สะดวกอยู่ด้านในสำหรับญาติโยม ท่านคงจะเอามาไว้ด้านนอกให้ญาติโยมได้มากราบไหว้แบบสะดวกสบายครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ขอโชคลาภไอ้ไข่อยู่ด้านนอกเลยครับพี่น้องก็สะดวกดีครับ วันนี้ก็โชคดีนะครับพี่น้อง ทางพระอาจารย์แกมีธูปเลขเสี่ยงทายพร้อมเสร็จสรรพครับพี่น้อง ที่ผมเตรียมมาก็เลยไม่ต้องใช้ครับ ครับพี่น้องเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวพาไปชมเลขเด็ดไอ้ไข่ด้วยกันครับ ว่าเขาจะเมตตาให้เลขเด็ดอะไรกับพวกเราบ้างครับพี่น้อง ไปชมด้วยกันครับวันนี้ก็ซื้อน้ำแดงมาถวายไข่หนึ่งขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวดครับพี่น้อง ธูปเลขเสี่ยงทายก็อยู่ในกล่องพลาสติกครับพี่น้อง มีพร้อมเสร็จสรรพครับธูปเทียน ตู้ทำบุญครับพี่น้อง ก็มีตุ๊กตา รูปปั้น ไก่ กุมารทอง อยู่เต็มหน้าวิหารไอ้ไข่นะครับพี่น้อง มีอ่างน้ำมนต์ด้วยนะครับ ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ ก็อยู่ตรงหน้าวิหารไอ้ไข่ครับพี่น้อง ในไหนี้ก็จะมีปิงปองเสี่ยงทายด้วยครับสำหรับญาติโยมชอบแบบเสี่ยงทายปิงปองครับ แต่สำหรับช่องมหา Chanel ขอแบบธูปเลขเสี่ยงทายครับพี่น้อง เห็นกันจะจะเอากันจะจะชัดๆเลยครับ ถูกคือถูกผิดคือผิดครับพี่น้องก็ว่ากันไปครับ ไม่มีใครรู้เลขออะไรครับพี่น้อง วันนี้มาทำตามสัญญาแล้วครับ ที่เคยลั่นวาจากับพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญ สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง ว่าจะเอาเลขเด็ดไอ้ไข่วัดกำแพงมาฝากครับ หลังจากคลิปล่าสุดก็ขอให้ไข่เนื้อเหรียญน้ำพีวัดกล้วยจังหวัดนนทบุรีมากันครับพี่น้อง วันนี้เป็นคลิปที่สองครับ พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชอบแบบไหนวัดไหน ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ไม่แน่ครับพี่น้องอาจจะมาสักวัดสักองค์นึงครับพี่น้องไม่แน่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งขากล้องดีๆสักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า กระถางธูปอยู่สูงมากครับ ที่ตั้งองค์ไข่ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมจับขากล้องอยู่ครับ เดี๋ยวปรับระดับขากล้องให้ balance กับกระถางธูปเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี จะได้ชมเลขชัดๆครับพี่น้องขออนุญาตสักครู่นะครับก็ขอพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังเข้ามาและชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางตรงนั้นนะครับผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับ เลขสวยครับพี่น้องตัวแรกในสายตาผมดูแล้วเป็นเลขห้าครับพี่น้องตัวใหญ่ชัดมากครับ ตัวที่สองก็กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง ดูทรงแล้วน่าจะเป็นหัวเลขสี่นะครับพี่น้องลุ้นไปด้วยกันครับ
ขายดีขายดี
ถูกใจท่านใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านได้ครับไม่ว่ากันครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับพี่น้องเอามาฝากด้วยใจครับ เอามาฝากกันฟรีๆครับพี่น้องไม่มีเสียเงินเสียทองไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องเอามาฝากด้วยใจครับ ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมและติดตามช่องมหา Channel อยู่ในขณะนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองครับพี่น้องหลังจากคลิปแรก คลิปที่แล้วก็เป็นเรื่องไอ้ไข่เหมือนกันครับพี่น้องไอ้ไข่เนื้อแร่เลน้ำพีวัดกล้วยจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ก็มาขอไอ้ไข่หนึ่งคลิปครับพี่น้องเป็นสองคลิปครับทำงวดละสองคลิปครับพี่น้อง บางงวดก็คลิปเดียวบางงวดก็สองคลิปแล้วแต่สถานการณ์แต่ละงวดครับพี่น้อง วันนี้มาขอไอ้ไข่องค์ใหญ่ วัดกำแพง จังหวัดนนทบุรีครับ ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมไปต้นคลิปครับ ไอ้ไข่องค์นี้ก็เคยมีประสบการณ์ครับพี่น้องหลายเดือนก่อนผมเคยมาขอ ก็เคยให้สามตัวล่างครับพี่น้อง เลขท้ายสามตัวล่างตรงๆเลยครับ และงวดถัดมาก็เกือบจะได้สองตัวล่างครับผิดไปแต้มเดียวครับพี่น้อง ก็ถือว่าให้แม่นอยู่นะครับ ให้หนึ่งงวดหลุดหนึ่งงวด หลังจากนั้นแล้วผมก็เว้นไปหลายเดือนครับพี่น้อง เพิ่งจะมาวันนี้แหละครับ เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้นำไปเสี่ยงโชคงวดหน้าวันที่ สิบหก มีนาคม อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับ เลขสวยมากครับพี่น้อง ถูกใจท่านใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องมหา Chanel ด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะครับ แบ่งปันนะครับพี่น้องได้บุญได้กุศลครับ พิจารณาให้ถูกใจท่านซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปเสี่ยงโชค การลงทุนย่อมมีการเสี่ยงครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้เลขจออะไรครับพี่น้อง เลขมีหลุดมีเข้ามีถูก ไม่มีใครรู้ครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชม อยู่ในขณะนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะนำไปเสี่ยงโชค พิจารณาให้ถูกใจท่านซะก่อนนะครับ เมื่อเห็นว่าถูกใจท่านแล้วก็เรานำไปเสี่ยงโชคด้วยครับพี่น้องไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาแล้วสองตัวเห็นได้ชัดครับ ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมนี่แหละครับลุ้นตัวที่สามกันต่อครับ ชมกันไปยาวครับพี่น้องไม่มีตัดต่อครับ ไม่มีจกตาครับ ถ่ายทำการเห็นเห็นสวดการเห็นเห็นขอการเห็นตามที่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมตั้งแต่ต้นแหละครับ ถูกคือถูกผิดคือผิดครับพี่น้อง ไม่มีจกตาครับ ลุ้นตัวที่สามกันต่อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสิบนาทีครับพี่น้อง มาช่วงเย็นๆครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาช่วงเช้าบังเอิญผมไปติดถ่ายทำงานบวชเลยไม่มีเวลาครับพี่น้อง วันนี้เดินสายตลอดเลยครับ ตั้งแต่เช้าเลยครับพี่น้อง ตอนเย็นก็เดินสายมาขอโชคลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี สายสี่หกสี่ดวงกันต่อเลยครับ หลังจากเมื่อเช้านี้ผมเดินสายไปแต่ทำคลิปงานบุญงานบวชรถแห่ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายแห่ครับพี่น้อง ธรรมดาครับผมมี เอฟ ซี อยู่สองกลุ่มที่เคยเล่าให้ฟังอยู่หลายๆคลิปที่ผ่านมาครับ ก็มีทั้ง เอฟ ซี กลุ่มหวย เอฟ ซี กลุ่มสายงานบุญรถแห่ครับ ก็ต้องเอาใจพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสองกลุ่มครับพี่น้อง เมื่อเช้านี้เอาใจ เอฟ ซี สายกลุ่มงานบุญงานบุญรถแห่ครับพี่น้อง ช่วงเย็นก็มาเอาใจพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้อง เดินสายทั้งวันแล้วครับวันนี้ กลับมาก็มาตัดต่อคลิปงานบุญงานบวชรถแห่ครับพี่น้อง ยังตัดต่อไม่เสร็จครับ ก็ต้องหยุด stop ไปก่อนครับ เดินสายมาขอหวยครับพี่น้อง อีกไม่กี่วันหวยก็ออกแล้วครับพี่น้อง ก็เลยต้องมาขอโชคลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไว้นำไปเสี่ยงโชคกันครับ เผื่อมีบางท่าน อาจจะยังไม่มีเลขเด็ดไปเสี่ยงโชค ก็ลองเก็บเลขเด็ดเลขไข่องค์นี้ วัดกำแพง องค์ใหญ่องค์นี้ ไปพิจารณาดูนะครับ ไม่แน่ครับพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ไม่มีใครรู้เลขจะอะไรครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขสวยมากครับพี่น้อง ในสายตาผมดูแล้วน่าจะเป็นเลขหามครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ น้อมรับคำติชมทุกท่านครับ ในสายตาผมดูแล้วตัวที่สามน่าจะเป็นหัวเลขห้านะครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรครับ ก็เป็นไปตามที่ผม วิเคราะห์ครับพี่น้อง ตัวแรกเป็นเลขห้า ตัวที่สองเป็นเลขสี่ ตัวที่สาม เป็นเลขห้า ห้า สี่ ห้า เลขหามครับพี่น้อง สวยมากครับพี่น้อง ตามนี้แหละครับ คิดว่าน่าจะ มอดไหม้หมดแล้วครับพี่น้อง เลขธูปเสี่ยงทาย ครับพี่น้อง ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาหมดแล้ว ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี สายสิ่งโชคสิ่งดวงรับชมนี่แหละครับ ก็ต้องขอจบคลิปจากลากันไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วหลังหวยออกพบเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ครับเมื่อกี้ครับมันรื้อไปรื้อแบบนี้ อย่าไปนู่นเหรอ